สำหรับใครที่กำลังมองหากล้องวงจรปิดดีๆ เอาไว้ใช้ติดตั้งใช้งานภายนอก แนะนำตัวนี้เลยค่ะ เป็นสินค้ารุ่นใหม่ของทางเราเลยสำหรับ Ajiko Triple ซึ่งให้มุมมองภาพแบบ สาม มุมมอง ครอบคลุมทุกจุด ครอบคลุมทุกบริเวณ เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันดูออนไลน์ผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลย กันน้ำกันแดดกันฝน ทนทานมากๆเลย อุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ
สเปคของกล้องรุ่นนี้นะคะ เขาจะแสดงภาพ สาม มุมมองติดตั้งและใช้งานได้ง่ายมากๆ กล้องเป็นระบบเลนส์คู่ความละเอียดสูง สี่ ล้านพิกเซล มีระบบ เอ ไอ ตรวจจับการเคลื่อนไหวและตรวจจับบุคคล เชื่อมต่อดูออนไลน์ผ่านแอป วี สามแปดศูนย์ Pro ได้เลย พูดคุยสื่อสารสองทิศทางได้ อุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ สำหรับในกล่องนะคะ จะมีอะแดปเตอร์จ่ายไฟ หนึ่ง ชิ้น รวมไปถึงชุดน็อตสำหรับติดตั้งและคู่มือสำหรับการใช้งานและการเชื่อมต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของกล้องไปพร้อมๆกันนะคะ จุดเด่นของเลนส์รุ่นนี้คือเลนส์ตัวบนจะแสดงภาพมุมกว้าง เลนส์ตัวล่างปรับหมุนตรวจจับการเคลื่อนไหวได้นั่นเอง มีไฟ แอล อี ดี และอินฟราเรดให้ใช้งานพร้อมเลย ด้านข้างมีเสาอากาศสำหรับรับสัญญาณ Wi-Fi ปรับองศาได้ด้วยนะคะ และตัวกล้องของเราบริเวณพอปรับมาด้านหลังก็จะพบกับลำโพงนั่นเอง สามารถสื่อสารสองทิศทางได้ ส่งเสียงแจ้งเตือนได้ ปรับหมุนได้รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลย ขึ้นลงได้ เก้าสิบ องศาค่ะ สำหรับตัว Ajiko Triple ของเรารุ่นนี้นะคะ ในส่วนของช่องใส่ Micro เอส ดี card หรือ Memory Card จะอยู่บริเวณนี้นะคะ ใกล้กับปุ่มรีเซ็ตตัวกล้องเลย เปิดมาใส่ Memory Card ให้เรียบร้อย จากนั้นก็คือพร้อมที่จะใช้งานแล้วนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ปุ่มรีเซ็ตนะคะ จะอยู่บริเวณข้างๆ สามารถกดเพื่อรีเซ็ตตัวกล้องของเราได้แบบง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ พอติดตั้งเมมการ์ดเสร็จแล้วอย่าลืมปิดให้แน่นปิดให้สนิทนะคะ นอกจากนี้ตัวกล้องของเรานะคะ ก็ยังมีพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อกับสายแลนมาให้ใช้งานด้วยแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะจะเป็นที่เอาไว้ต่อกับตัวอะแดปเตอร์ของเรานั่นเองจ้า เพื่อความสะดวกนะคะ เราแนะนำให้เชื่อมต่อกล้องให้เสร็จก่อนที่จะนำไปติดตั้งในจุดที่ต้องการ วิธีการเชื่อมต่อกล้องกับแอปก็ง่ายมากๆ มาทำไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ อันดับแรกในการเชื่อมต่อกล้องนะคะ ทำการเปิดช่องใส่ Memory Card แล้วก็ติดตั้งเมมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พอใส่ Memory Card เข้าไปนะคะ ใส่ไปบริเวณช่องด้านบนได้เลย วิธีการใส่ Memory Card ที่ถูกต้องนะคะ หันด้านสีทองลงด้านล่างตามนี้ได้เลยค่ะทุกคน จากนั้นนะคะ กดลงไปเลย เขาจะมีเสียงคลิกหรือว่าเมมจะมีการเด้งออกมาเบาๆ แสดงว่าเราติดตั้งถูกต้องแล้วนั่นเองค่ะ เมื่อติดตั้งใส่เมมเสร็จ ทำการปิดฝาให้แน่นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้า แล้วจากนั้นก็เสียบปลั๊กพร้อมที่จะเชื่อมต่อได้เลยค่ะ ทำการเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นรอเขาหมุนปรับเซตค่าตัวเองสักครู่หนึ่ง จะมีเสียงสัญญาณดังออกมาไม่ต้องตกใจนะคะทุกคน ให้เวลาเขารันระบบสักครู่ จากนั้นปิดตัวเน็ตมือถือให้เรียบร้อย เปิดในแค่ Wi-Fi เท่านั้นนะคะ แนะนำให้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้าน สองจุดสี่ ได้เลยค่ะ แล้วเราก็ทำการเข้าแอป วี สามแปดศูนย์ Pro นะคะ เมื่อเข้ามาที่ตัวแอปแล้วจะมีรูปกล้องเด้งขึ้นมา จากนั้นเราก็สามารถกดเครื่องหมายบวกเพื่อเชื่อมต่อได้เลยค่ะ เชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้าน สองจุดสี่ จี ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่รหัสผ่านให้ถูกต้องให้เรียบร้อยแล้วกดเชื่อมต่อกดตกลงค่ะ เราก็ทำการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตหรือว่า Wi-Fi บ้านของเราสักครู่นะคะ เขาจะมีเสียงสัญญาณดังขึ้นมาเมื่อทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว พอมาถึงขั้นตอนนี้เราก็สามารถที่จะตั้งชื่อกล้องได้ตามต้องการแล้วค่ะ ภาพจากกล้องก็จะแสดงเป็นสามมุมมองแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็นำกล้องไปติดตั้งตามจุดที่เราต้องการจะใช้ได้เลย โดยจุดที่นำไปใช้เนี่ยต้องอยู่ในระยะที่รับสัญญาณ Wi-Fi ได้ด้วยนะคะทุกคน ติดตั้งกลางแจ้งได้เลยหายห่วง ตัวกล้องสามารถบันทึกภาพแล้วก็แสดงภาพแบบนี้ได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ แสดงผลออกมาภาพคมชัดภาพคมสวยมากๆเลยนะคะ ติดตามการเคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำ ไปซ้ายกล้องหมุนซ้ายไปขวากล้องหมุนขวาค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการใช้งานการเชื่อมต่อกล้องรวมไปถึงภาพของกล้อง สวยถูกใจกันหรือเปล่าคะ ถ้าสนใจอย่าลืมพูดคุยสอบถามกับทางเราได้เลย อยากได้กล้องวงจรปิดภายนอกดีๆ แนะนำเลยค่ะ Ajiko Triple ไม่ผิดหวังแน่นอน